ก็จะมีปัญหาอไม่ใช่ไม่จริงคะมันก็จะมีกระแสมาเรื่อยๆทีนี้เรื่องของการรบรูปเนี่ยหอมยอมรับว่ามีปัญหาจริงนะคะแล้วก็ส่วนเหตุผลอะไรนั้นหอมขอเป็นเรื่องส่วนตัวสถานะวันนี้หอมยังไม่ใช้คำว่าเลิกนะคะก็อยู่ในช่วงของการดูพฤติกรรมเราดูเขาเหรอไม่ใช่เขาดูเราที่เขาโพสต์มนคล้ายเมาจับผิดอะไรเได้สักอย่างอไม่ หลายคนสงสัยว่าเป็นเรื่องผู้ชายหรือเปล่าเพราะว่าข่าวออกไปเยอะมากว่ากับไปกินคนเก่าซุกผู้ชายอะไรเงีเ้ยหอมบอกว่าฟังข่าวบันเทิงแค่ันผ่านเลยนะคะเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมีแค่คนสองคนที่รู้แม้กระทั่งรัศสมีแขรเพื่อนสนิทหอมยังไม่มีใครรู้เนื่องจากว่าหอมไม่ได้พูดคนสนิทจะไม่ค่อยกล้าถามเมื่อเราไม่พูดฉะนั้นวันนี้หอมเป็นหนึ่งในสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์ฉะนั้นฟังสิ่งที่หอมจะพูดวันนี้นะคะหอมไม่มีเรื่องมือที่3หรือเรื่องของการนอกใจเพราะหอมไม่เคยนอกใจแฟนเ,เ,เหตุผลของการที่เรามีปปััญหากนกนน็็เ หอมที่ยังแบบผิดกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างที่เขาตั้งเอาไว้ซึ่งอันนี้เป็นความผิดพลาดของเราเองฉะนั้นความผิดทั้งหมดเนี่ยหอมน้อมรับไว้คนเดียวถ้าจะด่าให้ด่าฝั่งนี้เพราะว่าเป็นคนผิดกฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้นี่คือยอมรับกันทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าคะรือว่าเ,าเป็นเป็นคนละมุมมองค่ะหอมมองว่าเ,เ,เ,เหมือนกับหอมรู้สึกว่าบางบางบาง,บางเรื่องเนี่ยถ้ามันปล่อยผ่านไปไป,ไปได้ก็ก,ก็ก็ปล่อยผ่านไปเพื่อเอาอนาคตที่แบบอยู่กันแล้วแบบสบายใจเนะี่ยเขารู้สึกว่า เราเป็นแฟนกันอะเราสามารถรู้รับรู้เรื่องของกันได้ได้ทั้งหมดอย่างเงี้ยแต่เขามองว่าชีวิตเองเรามันมีเรื่องส่วนตัวอันนี้คือความที่ไม่ตรงกันพอ mm hmm. ไม่ตรงกันปุ๊บเราก็ไม่ได้เคลียร์กันว่ากฎเกณฑ์ของเราจะเป็นยังไง mm hmm. มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นแต่ว่าก่อนเกิดปัญหาเขาก็ก็บอกแล้วบอกแล้วว่าอันนี้อย่านะอย่านะเพราะเขาไม่โอเคกับเรื่องนี้แต่เราก็ด้วยความที่แบบบางทีเขาเบลอเบลอทำงานเยอะมาก mm hmm. คือตอนที่เรียกคุยกันก็ยิ่งพูดหอมก็ยิ่งดูแย่เพราะาสมองหอมไม่ทํางาน mm hmm. คือมัน มันคุยกันตอนตีสองอะตอนนั้นอะเราก็คุยกันไม่รู้เรื่องเขาก็เลยบอกโอเคนะอันนี้เขาไม่โอเคแล้วก็คือคือนนั้นก็เป็นคืนที่เหมือนแบบเหมือนนักโทษที่ถูกตัดสินบาตชีวิตไปละ <c oughs> แล้วก็ <c oughs> ก็ยังงงงงอยู่เพราะมันตีสองแล้วแล้วตีสามตีเจ็ดโมเขาต้องตื่นไปทํางาน <c oughs> ก็ยังแบบสมองไม่รับรู้อีกว่าเกิดอะไรขึ้นคือมันยังงงฉะนั้นพอการลบรูปปุ๊บสังคมกดดันหอมเขาไม่มีคําตอบ <c oughs> เพราะว่าหอมตัวเองก็งง,งแล้วก็ตื่นเช้ามาหอมต้องทํางานเช้าเลิกดึกอยู่สองวันก็ไม่มีเวลาที่จะคิดทบทวนเรื่องตัวเองจนกระทั่ง วันที่สามได้มีเวลาคิดทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเราอย่างเงี้ยหอมก็เหมือนกับโทรกับไปทีเพื่อขอถอนอันนี้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อแก้ต่างตัวเองก่อนเพราะว่าเพราะว่าวันนั้นเหมือนกับเราเราเราถูกตั้งคําถามอย่างเดียวแล้วเราไม่มีคําตอบแต่วันนี้เราไปหาคําตอบในคําถามที่เขาสงสัยเราก็พยายามหาหลักฐานมาตอนแรกก็เขาก็ก็ไม่แหละอืเราก็พยายามเคลียร์ตัวเอง คือพยายามพูดแบบใจเย็นขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยนะคบซึ่งณนจะุดตอนนี้ที่ที่เขาให้หอมาดีที่สุดคือการดูไปก่อนฉะนั้นสถานนะคำว่าเลิกความยังไม่ใช้นะตอนนี้นะคะแล้วก็อะไรก็ตาม อย่าไปด่าฝั่งนู้นเพราะไปด่าฝั่งนู้นเนี่ยมันหนาวจริงๆเลยแล้วเกิดขึ้นช่วงไหนครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังเห็นวายกันเลยเออจริงๆเขาไม่อยากยึดเรื่องสามแซ่บเข้าใจป่ะสามแซ่บเป็นรายการอัดเทปทุกคนรู้ว่ามันคืออัดเทปเราอยู่วงการบันเทิงอย่างวันเลนทายก็ยังเจงวบินลืมมันคือภาพอดีตก็วันลบอะค่ะลุงพี่ของวันลบก็คือคืนนั้นแหละค่ะที่มีปัญหาก็สิ่งที่เขาไม่อะไรนะคะเราคิดว่าเรารับได้ไหมแต่สิ่งที่เขาขอ เปลี่ยนทุกอย่างค่ะเขาไม่ได้ขอแล้วตอนนี้แบบว่านาเสนอเลยค่ะก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเปลี่ยนการปกครองกันเลยทีเดียวยอมยอมแบบให้มีการปฏิวัติกันขนาดนั้นไม่เลยมยอมค่ะไม่อดค่ะเพราะว่าเรื่องกฎเกณฑ์บางอย่างหอมมีแค่ไม่กี่ข้อเท่านั้นเองไม่ใช่ทางชีวิตของหอมคือเรามาอยู่จุดนี้เรารู้แล้วว่าคนนี้เป็นคนดีหอมเองก็เป็นคนดีคือแค่เล็กๆน้อยๆที่ที่เราควรจะปรับกันแต่ว่าบางเรื่อง ความเป็นส่วนตัวหรือความติดของหอมเนี่ยถ้าจะมีแฟนอ่ะมันต้องแชร์แล้วนะวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต้องเป็นของเขาแล้วนะฉะนั้นข้อปรับมันนิดเดียวเองค่ะแล้วหลังจะเกิดเรื่องอะไรการคุยอะไรกันน้อยลงไหมครับผมระดับความสัมพันธ์มันถูกลดลงตั้งแต่แบบตอนแรกสรรพนามเปลี่ยนไปพอเปลี่ยนไปปุ๊บมันมีความเย็นชาแบบเย็นเข้าไปที่คู่หัวใจเลยตอนนั้นรู้สึกหหงือเสียใจไหมก็มันเจ็บกว่าความเย็นชามากกว่าค่ะแต่ว่า หอมก็มีหมอดูคู่กายอะเนาะหมอดูก็บอกทิศทางของหอมมาว่าต้องยังไงห้องนี้ก็คือตังงอป่ะฮะเดินหน้างอพิสูจน์ตัวเองค่ะก็อยู่ในช่วงจะเรียกว่างอมันก็คงไม่ได้เดินหน้างอแบบว่าอะไรแบบที่เราเคยเห็นอะนะคะคือคนเนี้เขาไม่ต้องการแอคชั่นที่แบบเล่นใหญ่คุณเป็นคนดีสิคุณลองเป็นคนแบบที่เขาต้องการให้แบบรู้สึกว่า แฟนคือคนที่สําคัญกับคุณจริงๆสิช่วงนี้หอมทางานหนะักหอมยอมรับว่าหอมละเลยจริงๆความเสมอต้นเสมอปลายของหอมลดลงจริงๆในขณะที่เขายังอยู่ฉะนั้นมันก็เลยแบบพอวันที่ที่เขาเดินออกจากชีวิตเราเนี่ยมันก็เลยได้ทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเรายัางทําดีไม่พอแต่ว่ามันเห็นแล้วลหละว่าบันไดของการทําดีมันต้องทํายังไงบ้างในการดูแลเอาใจใส่เขา คือวันนี้เขาทําดีกับหอมร้อยเปอร์เซ็ในขณะที่ที่ผ่านมาตอนหอมทางานยุ่งๆหอมไปได้แค่ห้าสิเปอร์เซ็นท่านั้นเองฉะนั้นวันนี้หอมเลยขอโอกาสว่าให้หอมได้ดูแลให้หอมได้มีโอกาสแบบทาหน้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม,มแล้วหลังจะเกิดเรื่องได้เจอกันบ้างไหมครับผมไม่เจอวันนี้เองค่ะแต่เจอวันนี้คือเอาของไปให้เพราะว่าบังเอิญมีของที่เขาจะต้องใช้ปกติเขาจะมาเอาใช่ไหมคะแต่เราบริการไม่เป็นไรเดี๋ยวทำาล้วเราไปให้แต่ว่าก็คือแค่ยื่นของอะไรเงี้ยล้วก็แบบ ก็แยกย้ายเนาะมคือตอนนั้นเนนป็นไงบ้างคะฝนเป็นไปได้นานมันไม่ใช่เปลี่ยนตัวเองค่ะปรับ<ม>เพราะว่ามันเป็นเรื่องเล็กสาหรับหอม,มแล้วก็เวลาที่ที่มีความไม่เข้าใจกันเนี่ยหอมจะนั่งชั่งน้ําหนักแล้วว่าใครผิดหรือใครถูก<ม>ซึ่งหอมรู้สึกว่าเหตุผลของการเปลี่ยนหรือการร้องของเขาอะมันเปลี่ยนได้สมเหตุสมผลมทุกอย่างมันมันมีเหตุผลค่ะ<ม>ไม่ได้แบบ ยอมตามเขาทุกเรื่องค่ะติดลงเลยใช่ไหมถ้เราไม่มเลกส่วนตัวแล้วค่ะมีแต่เรื่องของเรามันเร็วไปไหมครับเหมือนเพิ่งเปิดตัวแล้วแบบต้องโดนให้ปรับ <c oughs> อะไรอย่างงี้เอ,อ่อชีวิตคนมันคนโทรลไม่ได้ค่ะหอมอยากจะมีชีวิตเหมือนที่คือการเปิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะคะแต่ความรักมันต้องเดินหน้าเพราะเขาต้องการความชัดเจนว่าเฮ้ยวันนี้คุณแบบวันนี้เรามีเขาคนเดียวนะ ฉะนั้นมันเป็นสเต็ปขงขงหอมเลี่ยงไม่ได้ฉะนั้นสื่อเองหรือสังคมประชาชนเองก็เลี่ยงไม่ได้ฉะนั้นคุณก็รับรู้เรื่องหอมตามที่หอมบอกนี่นแหละมันมันหนีสังคมไม่ได้อะหอมไม่ได้สร้างกระแสแต่หอมเป็นคนในกระแส <c oughs> ก็ไม่รู้จะหลบยังไงเหมือนกันแล้วค่าค่าที่ของไฟดูอ่อนล้บ้างยังคะดูเข้าใจก็ยอมให้คุยทุกวันจากที่แบบเอ่อแค่ช่วงเย็นหรืออะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็เช้ากลางวันเย็นได้ออแล้วก็แบบคือมีเหมือนแบบ วันนี้เราอยากคุยกับเขาก็คุยได้เขาก็เริ่มมีคาถามกลับมาบ้างมีมีดีแชั่นตอบกลับมาบ้างก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคือตอนนี้ก็แบบใหญ่เขามีญาติเป็นสไปเดอร์แมนเขาใหญ่มีเยอะใหญ่บ้างไม่อยากเสียไม่อยากอพูดเลยว่าเขาไม่อยากเสียคือแต่หอมตอบไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะอาภัยให้หรือเปล่าแต่วันนี้หอมต้องทําหน้าที่ให้ดีที่สุดก่อนหอมไม่สามารถจะบอกว่า เธอจะดีกับฉันไหมไม่ใช่วันนี้หอมต้องเอาของไปขายแล้วคือสุดท้ายคุณซื้อหรือไม่ซื้อแค่นั้นเองแต่หอมเชื่อว่าคือนะวันนี้มันพอพอสถานภาพมันเป็นอย่างเนี้ยมันก็เป็นไปได้ที่คนใหม่ๆจะเข้ามาหาเขาซึ่งคนใหม่ๆอะ่ะทั้งเด็กทั้งสวยกว่าแต่ละคน <laughs> หอมเชื่อเลยว่าโปรไฟล์ดีกว่าหอม <laughs> เพราะตลอดระยะเวลาที่ที่คบกันเขาก็บอกเลยว่าประมาณไหนที่เข้ามาหาเขา <laughs> ซึ่งก็ ดีกว่าทุกคนเลยเออก็คือดีกว่าเราทุกคนเลยอะไรเงี้ยแต่วันนี้หอมก็ถามแล้วว่ามีคนเข้ามาคุยอยู่ไหมเขาบอกไม่มีฉันไม่มีหอมก็ถือว่าฉันก็ยังอยู่ในสิทธินะถ้พูดไหมครับว่าระหว่างนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ที่มีคนเข้ามาหอมจะเดินถอยออกทันทีเพราะหอมเป็นคนที่ไม่ชอบสอนแล้วหอมก็รู้สึกว่ามันก็ต้องให้เกียรติกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยถ้าเขาคุยกันอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ลึกๆก็คิดเลยว่าหนึ่งหอมมีข้อดีคือหอมเป็นคนดีหอมซื่อสัตย์ที่สําคัญหอมเป็นผู้หญิงตลกบุกคูเกิลหายากคิดเข้าข้างเองเหมือนเรารักเขารักรักรักคือหอมก็บอกเลยว่าเอออันนี้มันด้วยความที่มันมองถึงอนาคตไปแล้วอ่ะว่าว่าหอมไม่ต้องการคนดีแต่หอมอยากเจอคนที่ใช่แล้วในเมื่อคนนี้หอมเจอคนที่ใช่แล้วหอมเขาอนญาตไม่ปล่อยไปง่ายๆนะทําดีที่สุดจนกว่าจะถึงที่สุดแล้วเรารู้ว่า เฮ้ยมันมันไม่ได้อะหอมยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันไม่มีใครสมหวังไปทุกเรื่องแต่วันนี้หอมจะเดินหน้าด้วยความสุขนะไม่ว่าบทสรุปจะเป็นยังไงฉะนั้นสื่อจะไม่ได้เห็นน้ำตาะคะ่ะเสียใจด้วยพ <c oughs> ี่หอมครับถามนิด <c oughs> นึง,นง <c oughs> กับ <c oughs> พิธีกรบางคนบางรายการเลยท <c oughs> ี่พูด <c oughs> พูด <c oughs> ถึงเราในทางที่อาจจะไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างกับเขาเป็นธรรมดาละค่ะที่มีคนรักแล้วก็มีคนเกลียดวันนี้สังคมมองว่าผมหอมล้มฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่ชอบหอมจะออกมา เคลื่อนไหวหรือว่ามีบทบาทแต่ถ้าวันนี้คุณจะเชื่อเขาหอมไม่ซีเรียสน,นะคะเพราะว่าหอมกับเขาเราอยู่ในคนละจุดอยู่แล้วสิ่งที่เขาเป็นหรือนิสัยที่เขาเป็นก็ไม่ใช่ตัวหอมคือเอาง่ายๆเราเคมีไม่เหมือนกันอะถ้าคุณชอบแนวนั้นก็ไปฝั่งนั้นหอมไม่ซีเรียสเลยแต่วันนี้หอมจะบอกกับแฟนคลับทุกคนที่ที่ฟังจากปากคนอื่นมานะคะแล้วก็มีความลังเลหอมจะบอกว่า คุณเลือกเชื่อดาราคนนี้คุณไม่ผิดหวังหอมเป็นคนดีจริงๆแล้วก็ตามหอมต่อไปเหอะหอมจะไม่ทําให้คุณผิดหวังเพราะหอมจะไม่มีวันไหนเลยที่คิดไม่ดีแล้วทาไม่ดียังเป็นคนเดิมเสมอค่ะถ้าฟันดูอยู่ค่ะจะบอกกับเขาไหมคะเออหอมแค่อยากจะแบบจะบอกอะไรดีอะก็สันจุ จะบอกว่า,าสิ่งที่ผ่านมามัน,มนดีมากมันดีมากเกินกว่าจะเสียไปง่าย,ายๆจริงๆฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องเชื่อในคําพูดหอมว่าหอมจะทําได้หรอ<ม>พิสูจน์แล้วก็ดูหอมแค่ให้โอกาสหอมพิสูจน์แค่นี้หอมก็พอใจแลวค่ะ<ม>แล้วก็ไหนๆก็วันนี้หอมมาอีเวนท์ที่ไม่ได้เงินก็ขออนุญาตโปรโมทส,สินค้านะทำไม่บอยพี่เตือนบ่อยพี่บอยว่าไงบ้างจิตกับอะไรบ้างไหมคะอ๋อพี่บอยพี่บอยขึ้นไอจีว่าแบบเป็นกําลังใจเห็นใช่ไหมคะแต่ในไลน์พี่บอยพม่บมาว่า ไม่คิดเลยว่าวันนี้มันจะมาเร็วถึงเลแล้วขออนุญาตขอบคุณคนที่ช่วยหอมหน่อยเพราะว่าวันนี้เพื่อนพี่น้องในวงการน่ะน่ารักมากพี่ลิงเป็นคนโทรไปหาให้หอมคือหลายคนยื่นมือเข้าช่วยพี่บอยพีสนุ้ยไลน์ไปนะคะแล้วก็คือไลน์ไปการันตีว่าเฮ้ยเพื่อนพี่เป็นคนดีนะคะส่วนพี่ลิงเนี่ยโทรไปเพื่อนแนะนําชีวิตคู่คือแค่นี้หอมก็รู้สึกดีมากมแล้ว แล้วก็แม่ตั๊กลีลาก็รู้สึกจะ direct message ไปหาซันไอจี hmm. คือเนี่ยคือฝั่งหอมนี่คือคนที่อยู่ฝั่งหอมแล้วเป็นคนดีๆฉะนั้นวันนี้คนฝั่งหอมที่หอมได้รู้จักหอมถือว่าแบบคุ้มแล้วในชีวิตนี้ที่มารู้จักคนแบบนี้ฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้ใครลุกขึ้นมาว่าหอมยังไงก็คือเขาไม่ใช่ไม่ใช่คนที่อยู่ในชีวิตเราฉะนั้นวันนี้หอมขออนุญาตไม่ให้ราคากับสิ่งตรงน,นี้เลยต่อให้เข้าใจแข็งยังไงเราก็มองที่จะเดินนัา ค่ะก็คงมีระยะเวลาของมันนะเนาะก็คือหอมไม่อยากตื้อจนเขาแบบรู้สึกลำคาญนะคะก็คือหอมก็จะแบบคุยแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มากหรือว่าหรือใช้อํานาจเก่าๆที่เราเคยมีอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบพับว่าทําไมทําตัวน่าสงสารจังอะไรเงี้ย ซึ่งหมอมก็บอกว่าชั่วโมงนิ้มก็ไม่มีสิทธิ์อะเนาะไม่มีปากไม่มีเสีงเยงอะไรยเงี้ยก็นิมเงียยๆเวลาเขาพูดอะไรก็จะได้แค่ะเ่ห<ด>ม, <c oughs> มคะ <c oughs> มค่ะจริงเผื่อใจบ้างไหมเออตอนนี้ยังไม่เผื่อเดี๋ยวมันท้ออ่ะ <c oughs> แต่แต่แต่ก็แบบหอมหอมดูจากรีแอคชั่นของเขามากกว่าตอนเนี้ยข่วงแฟนคลับมากๆนะคะหลายคนคือผอมรู้เลยการโพสต์การมันเขาพยามโพสต์พุชทุกอย่างเพื่อให้แบบ เอาสีโพสมันทุกวันเดี๋ยวมันต้องดีกันอะไรเงี้ยคือคือเราคู่นี้ก็มาจากเสียงแฟนคลับเหมือนกันที่ได้มาคบกันฉะนั้นวันนี้หอมก็อยากให้กลับมาฉะนั้นแฟนคลับก็อยากให้เน้นกําลังใจมากกว่าส่งกําลังใจให้กับคนทั้งคู่แล้วหอมเชื่อว่ามันอาจจะทําให้เขารู้สึกดีอุณหภูมิในในความรู้สึกเขารู้สึกดีมากกว่าการแบบไปถล่มด,าด่าโดยที่เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยค่ะข้อตกลงที่ทาที่คุยกันไว้ทำอยเรื่องอะไรบ้างคะบอกได้ไหมคะนิดนิดหน่อยหน่ง เดี๋ยวหนาหอมนิดก่อนว่าจะอะไรบ้างพูดจาดีขึ้นทรับพูดหยาเป็นไงหรอพูดหยาพงทำไม่ได้เขาไม่ได้ร้องขอก็แบบว่าเราจะไม่มีความรับต่อกันคือเขาบอกเขาก็รับได้ทุกเรื่องอยู่แล้วขอให้เราแบบเปิดใจแต่ในมุมมองของหอมรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ต้องพูดกันทุกเรื่องหรอกเอาที่เรื่องสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหอมก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องเขาทุกเรื่องหอมก็อยากรับรู้แต่เรื่องสบายใจแต่ว่ามุมเนี้ย จะหายไปอะรู้เรื่องเขาก็ได้วะเอก็จะไม่มีตรงกลางระหว่างกันเลยอะค่ะแล้วก็ความสม่ำเสมอของหอมอันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ได้ร้องขอนะคะแต่ว่าหอมคงจะทําให้ได้เท่ากับที่เขาทําให้มันเล็กน้อยจริงๆมันปรับได้ถ้ายังมีโอกาสปรับพี่หอมถามพี่หอมถามอีกนิดนึงแล้วกับคนที่เขาพูดถึงพี่หอมในทางไม่ดีพี่อาจจะเป็นพิธีกรหรืออะไรเงี้ยฮะเฟลไหมเพราะว่าเราก็เหมือนแบบ อาจจะไปเคยเจอเขาใ<ม>นอ<ม>ีกบทบาทหนึ่งเคยร่วมง,งานกับเ<อ>ขาอยู่เงี้ยบอกว่าเรามีคนอื่นไหมซุกคนอื่นไหมมันก็ทำให้เราเสียหายเหมือนกันหมไม่รู้ว่าทําไมถึงถึงถึงพูดอย่างนั้นออกไปนะคะแต่อาจจะด้วยการทํารายการหรืออะไรก็ตามอืมแต่หอมว่าถ้าพูดแบบนี้มันก็มีผลกับสัมพันธ์ที่ดีเ<ม>พียงแต่หอมก็ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตคือหอมยังไงก็ได้หอหอมได้หมดคือ จะคุยก็ได้หรือไม่คุยก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะอาจจะมีโอกาสที่ได้เจอเขาหรือร่วมงานกับเขาอีกอย่างเงี้ยพี่หอมร่วมงานคงไม่ไม่ได้ร่วมงานนะคะไปไปรายการที่เขาเป็นพิธีกรอยู่หรืออะไรเงี้ยขอว่าเราเลือกได้อ่ะถ้าวันนึงมีโอกาสร่วมงานเราจะสะดวกร่วมงานหอมตอบไม่ได้ไว้ถึงวันนั้นดีกว่า้เขามาขอโทษหรืออะไรเงี้ยมีบางคนมาขอโทษหอมหอมให้พายนะไม่ติดใจเลยค่ะไม่ให้ราคาดีกว่าไม่ใช่ไม่ติดใจไม่อะไรไม่อะไรเลยค่ะ ไม่คอมเมนต์แล้วกันหอมว่าวันนี้หอมขอไม่ตัดสินคนเหล่านี้หอมเชื่อว่าสังคมสแสดงความคิดเห็นไปเรียบร้อยแล้วหรือว่าสถานการณ์นี้พิสูจน์คนรักหอมเลยหรือเปล่าพิสูจน์เลยค่ะว่าใครเป็นยังไงพิสูจน์เลยว่าเฮ้ยวันนึงเราเคยเจอหน้าคนนี้คนนี้เป็นแบบนี้นะแต่วันเนี้ยคนนี้พูดถึงเราแบบนี้นะขอบคุณมากของขอบคุณเหตุการณ์นี้นะที่ทําได้รู้ว่าใครเป็นยังไง, <c oughs> งแค่แบบการได้รู้ว่าใครสักคนเป็นยังไงของว่ามันมันคุ้มค่าแล้วนะคะน้อยคนนะคะที่จะรู้ว่าใครพูดถึงเรายังไง ซึ่งวันนี้เขาก็ก็พูดต่อหน้านะดีกว่าเขาไปพูดรับหลังขอมก็ของขอบคุณมากค่ะรวมทั้งอดีตคนรักด้วยป่ะคะของขาไม่พูดถึงนะคะหอมเชื่อว่าความคิดเห็นสังคมสงแสดงว่าพี่เห็นไปหมดแล้วอ,ลอ,อเอย<อ>าก,ายกียกกระแสผู้จัดจาการอยู่ตรงนี้พอดีจะถามว่าหอมมีเวลานอนไหมไม่สร้างกระแสไหมก็อย่างที่หอมบอกค่ะหอม ไม่ต้องสร้างกระแสแต่ว่าหอมเป็นคนในกระแสแค่ทําอะไรทุกอย่างมันเป็นข่าวหมดเลยคือณวันนี้หอมไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องร้องของานแล้วก็หอมบอกเลยว่าถ้าวันนี้ซันแคร์กระแสสักนิดนึงยังจะดีมากนะซันไม่แคร์เลยนะคะหอมบอกหอมบอกเลยอ๋อแล้วขอขออนุญาตนิดนึงคือที่แบบว่าซันลบลูกแล้วบอกว่าซันไม่แมนอะไรเงี้ยหอมอยากให้มองว่าลบลูกหอมคนที่ควรจะเดือดร้อนหรือเสียใจน่าจะเป็นหอมแต่วันนี้หอมไม่ได้เสียใจหรืออะไรเลยนะคะแล้วก็ หอมว่าซันแค่ลบรูปอ่ะก็ยังก็ยังแมนกว่าผู้ชายบางคนนะคะแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยผมผมว่าแค่ลบรูปมันไม่ไม่ไม่น่าจะถูกมองว่าไม่แมนนะคะแล้วก็มีนะคะไปถามซันว่าทําไมซันถึงลบรูปซันบอกว่าผมก็ลบเป็นเรื่องปกติอันเนี้ยของฟังก็รู้ว่าซันไม่มีทางพูดแบบนี้ฉะนั้นสื่อฟังหูไว้หูนะคะประโยคนี้ซันไม่ได้พูดถามแล้วใช่ไหมถามแล้วค่ะจริงจริงจริงหอมก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้พูดแต่หอมถามเพื่อความมั่นใจว่า ันพูดประโยคนี้ออกไปหรอเพราะสังคมโจมตีสันมากสันก็บอกเลยว่าสันไม่ได้พูดแล้วหอมก็เชื่อว่าเนี่ยประโยคนี้สันไม่ได้พูด<ม>ฉะนั้นวันนี้สื่อทุกอย่างมันเร็วมากเลยค่ะแค่ออกจากปากใครก็ได้ก็อยากให้ใช้วิจารณญาในการรับสื่อฟังหอมเพราะหอมคือหนึ่งในสองคนที่เกิดเหตุการณ์<ม>นะคะเรียกว่าว่าเราอีกทีสันออกงานแล้วเราฟังเขา ซันออกงานใช่ค่ะหอมลุ้นตัวโบนะคะคือถ้าบอกว่าเออความสัมพันธ์เราเป็นพี่น้องอะ่างเงยนะคะก็ให้ทุกคนขึ้นกันว่าริบต้นหอมอาอแต่หอมยอมรับนะยอมรับไม่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะไรเงี้ยตายแล้วหอมคาดหวังความสัมพันธ์ครั้งนี้กับซันยังไงครับคือหอมอยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสได้จับมือกันสัญญาว่าจะไม่ปล่อยค่ะน

หอมงงก็ก okay okay. mm ินได้จ้าหอมพี่หอมกงมีหอมก้กงนไ้จ้าหอมจ้าต้องนีค่ะตอหอมก็กินได้นะคะหอมข้าเดี๋ยวต้องเข้าต้องเข้าไปในงานหกนะครับเคะกจะเข้าพักใหญ่ิวกจเขื่อเลนเยอะเเจอมาไปด้วยค่ะแล้วหอข้าไปก็หอมจ้าหอมหอม

<laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่รอนะคะ